สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งแล้วก็แคค Sony Vegas Pro 13 นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งโหลดไว้ใต้ description นะครับ ทำตามนะครับ ง่ายๆ ก็ติดตั้งตามปกติเลยนะครับ รอติดตั้งสักครู่ครับ โอเคครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปเปิดมันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Sony Sony เอ่อ Product เนี่ยครับ แล้วก็รันแอปพลิเคชันนี้นะครับ Keygen เนี่ยครับ เสียงจะดังครับ เบาเสียงด้วย แล้วก็เลือกนะครับ Vegas Pro สิบสาม นะครับ ของผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็เลือกที่ Patch นะครับ แล้วเลือกไฟล์ที่อยู่ของ Sony Vegas ของผมจะอยู่ที่ Drive C แล้วก็โปรแกรมไฟล์ โอเคครับ โอเคครับ โปรแกรมตัวนี้อย่าเพิ่งปิดนะครับ ก็เปิดตัว Sony Vegas เลยครับ ผมแล้วใส่ serial number ไปตามนี้นะครับ ก๊อปใส่ แล้วก็ next ไปนะครับ เลือกเป็น Register Online นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่อะไรไว้แล้วครับ ชื่อก็ประมาณนี้ครับ ผมอีเมลก็ประมาณนี้ เลือก Thailand นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ติ๊กนี้ไป แล้วก็ finish ได้เลยครับ โอเคครับ ผมลองเปิดดูครับ ครับ ก็งงๆนิดหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ
Digital
ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ run ก็ finish ครับก็เสร็จแล้วครับ นี่ก็ปิดไปได้เลย ครับผมรำคาญ ครับผม เช็คได้ครับ ก็ น่าจะ เสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณครับ